สวัสดีครับทุกคน วันนี้บ่าวยัดพามาดูมะม่วง มะม่วงอะไรครับ ลูกใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่าหน้าบ่าวยัดเลย ดูสิครับ ทุกคน ลูกคนใหญ่สีสวยด้วยนะเนี่ย ทางบ้านเพื่อนๆเรียกว่ามะม่วงอะไรครับ เม้นบอกบ่าวยัดด้วยนะ แต่บ่าวยัดไม่รู้ชื่อนะ แต่ว่ากินเป็น <laughs> มาครับทุกคน เราจะอะไรเขาเรียกอะไรนะ เราจะผ่าเลยนะ
เราจะผ่านให้ทุกคนดูนะ
เอ อ
อื
โอ้โห
ม
กินเนื้อพี่น้อง ทุกคนครับ บ่าวยัดผ่าลึกเกินไปขอออกมาก่อน อื้อหือทุกคน ทุกคน ทำไมมันร่วงอ่ะทุกคน
ดี ดีนะมีดบ่เจอมือสาวป่วง
โอ้โห
อื
ตัวนี้ยังแบบว่าเขาเรียกอะไรเฮิมเฮิมเอ้ยไม่ใช่
ม
ทุกคนมาเรียกว่าหามนะกำลังจะสุกมันกำลังหามหาม เดี๋ยวบายัดจะทำให้ดู โอ้โห ทุกคนเอ้ย ดูสิ ทุกคน เนื้อมันอื้อหือบอยัดชอบมากเลยนะหามหามเนี่ย ดูดูดูทุกคนดู
อื
ปูมันไม่ออกอะทุกคน
ม
มันยังหามแบบ
อยากกินไอติมมะม่วงจังเลยเห็นอย่างงั้นละ
อือหือ มาทุกคน
น่ากินมากอ๋อ
อืมทุกคนทุกคน เรามาชิมกันนะทุกคนนะ เนี่ย
เอางั้นเลยเหรอ
อือหือ
อืมรสชาติเป็นไง
อืม รสชาติหวานพี่น้อง โอ้ทุกคนพูดผิด
หวานเหรอ
รสชาติหวานอมเปรี้ยวนิด
หอมไหม
ๆ หอมเหมือนมะม่วงแก้วครับ แล้วก็
เนื้อเป็นไงเนื้อสัมผัส
เนื้อ มีความหนึบ มีความหนึบ
เนื้อ
หนึบหนึบอร่อยบ่าวยัดชอบแบบเนี้ย
อืม
อืม
อมส้มนิดๆใช่ไหม
อมส้ม อมเปรี้ยว อมแสด พี่น้อง <laughs> อืม อร่อย อร่อย อร่อยรายการพี่น้อง มะม่วงเขาเรียกมะม่วงพันธุ์อะไรไม่รู้ อือหือ
แต่สีสวยมากเลยนะเบิ่งสีมันพี่น้อง
อืม สีสวยมาก
สีงามค่ะ
ลูกเท่าหน้าบอยัดเลย
อืม ใส่หมุนให้พี่น้องมึงเนาะ
สีเหมือนอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่ขมิ้นเนาะ
รูปหัวใจพร้อมพี่น้องบักม่วงหัวใจอยู่ว่ะ mini heart mini heart เออ
ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย